สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องทุกคนจ้า มื้อนี้มาเจอกับเอมอีกแล้วค่ะ มื้อนี้เห็นบรรยากาศหลังบ้านนะคะ มันสวยค่ะ มันเขียวเขียว ทุ่งนาฝนหลังฝนตกนะคะ พี่น้อง ฝนตกติดต่อกันมา อุ้ย เป็นเดือนแล้วมั้งนี่ <laughs> ช่วงนี้หมากเหมาหลายหลายนะคะ ก็เลย เอามาสู่พี่สู่น้องเบิ่ง มาเลยค่ะ กินหมากเหมา เอาไปคลุกพริกเกลือนะคะ ผลไม้บ้านเรา อยู่บ้านเฮานะคะ เป็นตาแซ่บ <coughs> บรรยากาศตอนเช้าๆ นะคะแม่ หวาน มด มันจะมักมีมดนะคะ ปุ่มนะ ปุ่มนี่งามงาม มันมีมดเด้เนี่ย ปุ่มมันบ่มีมดเด้อ นี่ นั่งนึ่งข้าวตอนเช้านะคะ เดี๋ยวเบิ่งหลังบ้านคือสวยสวย ก็เลยหยิบหมากเหมามาสู่พี่สู่น้องเบิ่งนะคะ <laughs> ปากเริ่มดำแล้ว ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับเอมแหน่เด้อค่ะ ช่องเอมก็สิเป็นคลิปแบบกินอาหารบ้านๆ บ้านเฮานี่แหละค่ะ บางเทื่อก็เห็นไปหยอดน้ำกรดแหน่เด้อ <laughs> บางเทื่อก็เห็นคลิปไปวัดนะคะ <laughs> กินหลายๆ ก็ปากเป็นสีม่วงนะคะพี่น้อง หวาน ขอบคุณทุกคนที่เข้ารับชมแล้วก็ติดตามนะคะ เอ็มสิพยายามเฮ็ดคลิปในช่องให้มันดีขึ้นมากกว่าเดิมนะคะ หลังๆ มาห่างหายจากการเฮ็ดคลิปไปนานเป็นปีเลยล่ะค่ะ ด้วยงานการแล้วก็อิหยังบางอย่างหลายๆ อย่างมันยังบ่พร้อมบ่ลงตัวนะคะพี่น้อง ช่วงนี้ก็กลับมาเฮ็ดคลิปคือเก่านะคะ แต่อาจจะยังบ่เต็มที่จ้า เอาไปคลุกน้ำปลาแดก พริกเกลือใส่น้ำปลาร้าจักหน่อยคือแซ่บเนาะพี่น้อง บ่ได้กินซื่อๆ มันหวาน ไปค่ะ แล้วเจอกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ <laughs>